สวัสดีครับสบายดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้องเด้อตอนนี้บ่าวไก่ก็อยู่กับถนนหนทางคือเก่าพี่น้องอยู่บนถนนหมายเลขหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อมุ่งหน้าออกสู่ภาคอีสานพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วพี่น้องพี่น้องเอาอีกแล้วลามาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยบ่าวไก่จักเศษจังไดพี่น้องเอ้ยกลุ่มใจแห้งกลุ่มใจแห้งเรื่องสวัสดีนะพี่น้องเอ้ยเรื่องสวัสดีว่าบ่าวไก่ขายศาสตร์ขายแผ่นดินอีกแล้วพี่น้องเอ้ยจักเสียเฮ็ดจังไดพี่น้องเอ้ยคำว่าขายศาสตร์นี่คืออีหยังเนาะพี่น้องบ่าวไก่กุ้มใจแห้งอีหลีพี่น้องเอ้ย
โอ้ยบ่ไก่เป็นอีหยังจะเป็นอีหยัง
อ้าวมื้อนี้มากับบ่าวโบเด้อมื้อนี้เด้อ
สวัสดีพี่น้องสำบายดีทุกท่านนะ
บ่ กุ้มใจบ่าวโบเอ้ยกุ้มใจซอยข่อยแหน่ซอยข่อยแหน่
ภูมิใจอีหยัง เป็นแนวไหนเนี่ยเดี๋ยวสู้กับฟังบ่ไก่
มีคอมเมนต์หนึ่งน่ะมาเว้าให้ข่อย
อืม
ว่าข่อยขายศาสตร์
เอ้าจะเป็นอีหยังเขาคือว่าจะขายชาติ
ข่อยเว้าสวัสดีนี่แหละสวัสดีก็บอกว่าครับครับนี่แหละ
อย่างเดียวบ่
ว่าข่อย แม่นว่าเว้าว่าข่อยขายศาสตร์ขายแผ่นดินนี่กลุ่มใจแห้งบ่เอ้ย
อย่างเดียวเขาบอกจะอย่างเดียวเรื่องอื่นดิ
เรื่องถนนหนทางนี่แหละ
อ๋อ
เรื่องถ่ายถนนหนทางนี่แหละ
ถ่ายถนนเมืองไทย
คือถ่ายถนนแต่ประเทศไทยเพิ่นว่าคือบ่ถ่ายแต่เอาถนนประเทศลาวแน่เพิ่นว่าก็ย้อนบ่าวไก่อยู่อยู่ไทยบ่บ่เอ้ยซอยบ่าวไก่แน่ซอยอธิบายเพิ่นแหน่
เอ้า เอ้า บ่ไก่บ่ต้องตกใจบ่าวบ่เคยเป็นคือกันถ่ายถนนเมืองไทยนี่ก็ว่าขายชาติสวัสดีก็ว่าขายชาติ
จักบ่าวไก่สิเฮ็ดจังไดบ่บ่เอ้ยกลุ้มใจ
เขียนตัวหนังสือไทยก็ว่าขายชาติบ่ไก่
แม่นคือบ่เขียนตัวหนังสือลาวแหน่เพิ่นว่า
เอ้าแล้วจะมีความคิดจังไดเขาว่าจั่งซั้นแหละบ่ไก่
โอ้ยบ่าวไก่ก็อุกกลุ้มใจจักสิเฮ็ดโตจังไดจักสิวางโตจังไดบ่าวไก่ลบทิ่มแล้วคอมเมนต์อันนั้นก็ได้
อ
บล็อกทิ่มเลยื
ม
บ่าวไก่เครียดแฮง
เออแต่ลองอธิบายก่อนนะบ่ไก่นะอ่ะสวัสดีเนี่ยเป็นหยังคือต้องสวัสดี
เพราะว่าเฮามาเฮ็ดงานอยู่ไทยเด้
อืม
อยู่กับเฒ่าแก่คนไทยเด้บ่แม่นเฒ่าแก่คนลาวเด้
อืม อืม
เฮาก็ต้องว่าสบายดีเพิ่นบ่เฮาต้องเว้าจังซี่บ่เฮาก็ต้องสวัสดีเพิ่นน่ะเนาะก็ให้เกียรติประเทศเพิ่นแหน่เฮามาอยู่ประเทศเพิ่นก็สิว่าเว้าเออบ่โดยบ่เว้าจังซี่บ่กับเพิ่นเฮาไปเฮาก็คนเฮาก็ต้องปรับปรุงเจ้าของปรับเปลี่ยนเจ้าของเฮาเฮ็ดงานอยู่ประเทศใดเฮาก็ต้องเว้าประเทศนั้นแหละ
อื ม อืม เออ อืม ขายถนนเด้ขายชาติบ่
ขายถนนก็ว่าข่อยขายซาก
เอ้าแล้วเป็นหยังเจ้าคือต้องมักถ่ายถนนในเมืองไทยอธิบายให้เพิ่นฟังแหน่
ข่อยอยู่ประเทศไทย
อืม
ข่อยเฮ็ดงานอยู่ประเทศไทยล่ะข่อยไปหันไปนี่ก็อยากเก็บภาพบรรยากาศจับโทรศัพท์ขึ้นมาเบิ่งมาถ่ายเบิ่ง
อืม อืม
แล้วก็สิมาบอกพี่น้อง
เออ
ให้ได้เบิ่งอะนะ
เออ
เก็บภาพเก็บภาพบรรยากาศที่ว่าบ่ไกลไปหันไปนี่ได้ให้
เออ
ให้ผู้คนได้เห็นได้เบิ่งนำบ่ไกลจังซี่นะ
อย่างเช่นนี่บ่
จังเช่นนี่ถนนหนทางจังซี่มึงติจะสิว่าจักเลนนี่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดเลน
ก็ว่าขายชาติบ่ติ
ก็ว่าขายศาสตร์ว่าอย่าไปถ่ายหลายถนนประเทศไทยอย่าไปถ่ายหลายคือบ่ถ่ายถนนประเทศเจ้าของแน่เพิ่นว่าโอ้ยบ่
น้อยใจบ่
น้อยใจแล้วบ่สิเซาเฮ็ดซะบ่นี่สิเซาเฮ็ดซะบ่
โอ้บ่ไก่เอ้ย เป็นกลุ่มคนที่บ่หวังดีคอยสร้างความแตกแยกเด้บ่าวไก่
แม่น
กลุ่มคนนั้นน่ะบ่าวไก่อย่าไปอิจฉามันเถาะอย่าไปสนใจมันเถาะ
บ่ไกลบ่ไกลลบทิ่มเลยบ่ไกลบล็อกทิ่มเลยคอมเมนต์นั่น
เป็นกลุ่มคนที่เขาอิจฉาเมืองไทยเห็นประเทศไทยเจริญ
แม่นบ่ไกล
เอาแล้วเป็นหยังเจ้าจังถ่ายถนนเมืองไทยอะเป็นหยังเป็นญ้อนหยัง
โอ้ มันแปลกหูแปลกตาเฮาเนาะเฮาคนบ้านนอก
อ่ะ อ่ะ
คนบ้านนอกเข้ากรุงจังซี่ มีแต่ทุ่งไร่ทุ่งนาบ้านเฮาก็ได้มาเห็นถนนใหญ่ๆสิว่าก็ตกใจแล้วอู้คือหยังเฮาก็สิจักสิไปทางใดจักสิมาทางใด
เออ
เก็บภาพบรรยากาศนี่ไว้พี่น้องเอ๋ย
อืม
จังซี่แหละจังซี่แหละ กลุ่มมุกกลุ่มใจแฮงดีเหรอบ่บุ้ย
เอาเราจะฝากถึงกลุ่มคนที่คอมเมนต์เนี่ยเจ้าเนี่ยอธิบายเขาเนี่ย สิฝากถึงฝากถึงเขาจังไดเอ้า
ให้จะเบิ่งเอาเด้อเบิ่งเอานี่เบิ่งเอาว่าถนนบ้านเขานี่ส่ำใด
เออนี่ นี่ขนาดแค่ถนนต่างจังหวัดเด้บ่าวไก่
แม่นออกต่างจังหวัดได้พี่น้องเอ้ย
ยังส่ำนี้
อยากให้เพิ่นเปิดโลกกว้างกว่านี้หั้นนะ
ยอมรับ
ให้ยอมรับ
สิ่งที่ดี
ว่าดิ่งสิ่งใหม่ๆเข้ามาแน่อย่าสิเป็นอย่าสิกบดานในแต่ในอดีตได้ เพราะว่าอดีตมันช่วยเฮายังบ่ได้ดอกก็แค่อดีตเนาะ
ส่วนตัวบ่าวโบเด้บ่าวไก่เชื่อว่าอาจจะมีแค่กลุ่มคนน้อยๆอาจจะบ่ทุกคนเด้บ่าวไก่
แม่น
ที่จะมาต่อว่าเราเพียงเท่านั้น
แม่นสร้างความแตกแยกให้เฮาให้คนไทยซังคนลาวจังซี่
แม่น จั่งซั้นแหละบ่าวไก่
แล้วก็ให้คนลาวซังคนไทย จังซี่ โอ้ยบ่ไกล รับบ่ได้กับความคิดจังซี่นะบ่ไกลรับบ่ได้เลย
สวัสดีก็ขายชาติ
แม่น
แล้วสิเฮ็ดจั่งใดซั้นบ่าวไก่
จักสิให้เฮ็ดจั่งใดล่ะบัดนี้
เอ้าแล้ว คนที่เว้าภาษาอังกฤษล่ะ
เออ เขามาเขา
เขาขายชาติบ่
เออคนคนต่างประเทศมาอยู่ประเทศไทยนี่เขาก็ยังไปเรียนของภาษาไทยบ่ได้บ่โบ
อืม
เขาสิบ่ขายชาติบ่ ขนาดลาล่านะลาล่าที่ไปประเทศลาวนะลาคนไทยเขายังเว้าลาวเลยเขายังว่าสบายดีเขายังว่าโดย
อา
เขาสิบ่ขายชาติเขาเองบ่บ่โบ
โอ้ยเนาะ
อันนั้นน่ะคนความคิดแบบความคิดแบบความคิดบ่มีสาระ
ความคิดล้าหลังเลยบ่าวไก่
แม่นความคิดละหลังแบบบ่ต้องบ่ต้องไปคิดหยังหลายมีแต่คอยปั่นป่วนแล้วก็ สร้างเรื่องสร้างราว
นี่จะเบิ่งนี่นี่ถนนหนทาง
นี่จะเบิ่งเอาติบางมื้อบางมื้อก็ สิเป็นจังซี่บางมื้อก็สิเป็นจังหนึ่งอยู่เด้ มามื้อนี้เปลี่ยนอีกแบบมามื้อหนึ่งเปลี่ยนอีกแบบถนนประเทศประเทศเพิ่น
เบิ่งเอา
อ้าวเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งเอาเด้อเบิ่งเอาเด้อว่าประเทศไทยนี่เพิ่นเจริญส่ำใดพี่น้องพูนปั๊มน้ำมัน
อืม
พู้ ทางเพิ่นก็พู้ ปั๊มน้ำมันเบิดสองข้างขนาดอยู่ ถนนต่างจังหวัดเบิ่งถนนบ้านเพิ่นพี่น้องบ่ได้มีฮอดหลุมฮอดบ่อ
จั่งซี้เด้อบ่าวไก่ ตอนที่อ่ะเจ้าใช้งานในชีวิตเจ้าจะเฮ็ดงานในเมืองไทยนะข้อยเชื่อว่าเจ้าต้องพ้อกับปัญหาที่มีกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งที่เขามาเว้า ให้ประเทศไทยเราก็
แม่น
ส่งผลกระทบต่อเราเฮ็ดงานลำบากเดะ
แม่นนิ่งๆๆบ่บ่ได้เบิ่งบ่ข่าวที่ว่าอ่าชาวลาวเว้าว่าไทยมีแต่สลัมฮะ
เอ้าบ่าวไก่รู้ติ
ฮู้แหล้วเนาะบ่ไกลก็ฮู้คือกัน
ก็เบิ่งที่ว่าเบิ่งที่ว่าเขาคิดยังไง
นี่ ให้เพิ่นเบิ่งเอาสลัมบ่นี่
อืม
พู้เบิ่งสะพานกลับรถครับพู้
ป๊าด
พู้ลงจักรโรงงานพู้ทงไร่ทงนา อ้อโก
ส่ำใดวะติ
ส่ำใดพี่น้องเอ้ยอยากให้เพิ่นมาเบิ่งเนาะให้เพิ่นเข้าใจใหม่เนาะบ่โบเนาะ
เข้าใจทำไม
บ่โบคิดจะได้แน่กับพวกนี้จ้ะวะ สคิดจะได้แน่
ส่วนตัวว่าโบคิดว่านะอ่ากลุ่มคนนี้อาจจะเป็นกลุ่มคนที่สร้างความแตกแยกเป็นกลุ่มคนประเภทหนึ่งที่เขาเรียกว่านะถ้าเป็นสุภาษิตนะคือว่าน้ำเต็มแก้วน้ำเต็มแก้วเวลาถอกน้ำลงไปเทน้ำลงไปน้ำมันก็สิลงตลอด
อืม อื
มันสิบ่ได้รับสิ่งน้ำใหม่ๆเข้ามา
ม อืม
น้ำที่ขุ่นๆอยู่ข้างในก็ยังคือเก่านะ
อืม
น้ำใหม่ที่มาเติมเต็มมันก็ล้นออกล้นออกล้นออก
อืม
ประเภทว่าน้ำเต็มแก้วบ่ยอมรับ
เออ ห่านเบิ่งติอยาก
ความแปลกใหม่
อยากให้เพิ่นเบิ่งพุ่นเบิ่ง เบิ่งถนนหนทางประเทศไทยเบิ่ง
จักเลน
จักเลนเบิ่งเบิ่งสะพานกับรถเพิ่นพุ่น
จากต่างจังหวัดได้นี่บ่าวไก่
นี่เบิ่งพุ่นถนนต่างจังหวัดเด้นี่บ่แม่นในตัวเมืองเด้นี่
ขนาดใดแม่นบ่
โอ้โหพี่น้อง อยากให้พวกเพิ่นมาสัมผัสเนาะอยากให้อยากให้คนกลุ่มคนเหล่านั้นน่ะ
บ่าวไก่คำว่าขายชาติสำหรับเจ้านี่เจ้าคิดจั่งใดครับมีคนมาว่าเจ้าเจ้าขายชาตินะ
ข้อยขายชาติตรงใด
ถ้าเป็นเรื่องขายชาติใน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 สิ่งที่เจ้าคิดนะคำว่าขายชาติสำหรับเจ้านี่
โอ้ขายชาติก็คือว่าเจ้าของนี่ อ่า
ชั่วแรง
พอแห้งเด้ก็ว่าเรื่องขายชาติคือล้มล้างระบอบประชาธิปไตยเรียกว่าทรยศต่อแผ่นดินเกิดเจ้าของคือขายชาติ
ซึ่งซึ่งบ่าวไก่ อยากเฮ็ดบ่
บ่บ่บ่ได้เป็นแนวนั้น
จงรักภักดี
บ่ได้เป็นแนวนั้นจงรักภักดีคือเก่า
รักประเทศชาติตัวเอง
ฮักประเทศชาติคือเก่าคำว่าขายชาตินี่มันแห้งเด้
เพราะฉะนั้น มันมันแรง
คำที่ว่าแห้งเด้
แรงรับบ่ได้
รับบ่ได้นะคำว่าขายชาติคือขายชาตินี่เอาประเทศเจ้าของไปขายให้ประเทศอื่น
อือ
คือว่าขายชาติแล้ว
นั่น
อันนี้เว้าคำว่าขับขับซื่อๆนี่ว่าขายชาตินี่มันบ่แม่นให้ให้เราหัดไปปรับเปลี่ยนความคิดใหม่
ทรยศผิดกฎเนาะ
ให้จูนสมองเราใหม่นะพวกที่พวกที่เว้ากลุ่มคนน้อยๆจังซี่นะ โอ้ยบ่ไกลเบิ่งที่พุ่นถนนหนทางของเพิ่น
เบิ่งเอาแต่พุ่นน่ะถนนหนทาง เกาะกลางก็มี
แม่น
ต้นไม้
ต้นไม้ไม้หญ้าเบิ่ง
เนี่ยควบคู่กันไป
ควบคู่ป้าย
นี่คือถนนเมืองไทยบ่ไกล
บอก นี่บ่ไกลออกสระบุรีเด้นี่อยู่สระบุรีเด้นี่
ออกจากกรุงเทพ
ออกจากกรุงเทพมาได้เบิ่งติพี่น้องพุ่น
ออกต่างจังหวัด มันส่ำใด
ความเจริญ มันสำเร็จผลเบิ่งแต่ป้ายโฆษณาเพิ่นพี่น้อง ในโตมโหฬารอันนี้แหละคืออยากเก็บภาพบรรยากาศให้ อ่าคนลาวได้เบิ่งหรือว่าคนทั้งบ้านทั้งผู้ใหญ่ผู้เฒ่าผู้แก่เด็กน้อย
คนที่บ่เคยมา
คนที่บ่เคยที่บ่มีโอกาสที่มากรุงเทพกรุงไทย
เรามีโอกาสได้มาแล้วเราอยากแบ่งปัน
ก็ แม่นอยากแบ่งปันสิ่งที่เฮาเห็นสิ่งที่เฮาได้มาบางคนก็อาจ บ่เคยมาในจุดนี้เออจุดนี้มันมีหยังแหน่มันมีหยังแหน่ก็ให้ผ่านคลิปหรือว่าผ่าน โทรศัพท์บ่ไกลไปซะบอกเรื่องเล่าเรื่องราว นี่เบิ่งพี่น้องความเจริญของประเทศไทย
อ่าปั๊มน้ำมัน
ฮะ ปั๊มน้ำมันอยากให้คนกลุ่มนั้นเนาะอยากให้มาสัมผัสเบิ่งอยากให้เออคนที่เว้าคนที่เว้าหั่นแหละอยากให้มาสัมผัสเบิ่งอยากให้มาลองใช้ชีวิตเบิ่งอยู่ในประเทศไทยนี่ว่า
คนที่เว้าเนาะบ่ไกลเนาะ
ต่างกันกับความคิด ที่เจ้าของคิดบ่ความแตกต่างเนาะ กับพวกสลัมหนึ่งกับพวกเว้าสลัมนี่
นั่น
นี่สลัมบ่พี่น้องนี่แหกตาเบิ่งให้เรามาแหกตาเบิ่งเอาเองเรา
นั่นนั่น
บ่ไกลขอเว้ากับคนกลุ่มนั้นเด้อเว้าเว้าให้ผู้หญิงคนนั้นซื่อๆบ่ไกลสิบ่เว้ารวมเนาะ
แม่นแม่นแม่นบ่ไกล
เจาะจงแต่ผู้เดียว
น่าเฮ็ด
สลัมหม้องใดพี่น้อง นี่เบิ่งเอาให้ภาพมันเล่าเหตุการณ์แม่นเนาะให้ภาพ
นี่แหละ
ให้ภาพเล่าเหตุการณ์เอา
คือความจริง
นี่ต่างจังหวัดได้นี่อยู่ต่างจังหวัดได้นี่พี่น้อง <laughs> บ่ไกล อยากหัวขวัญเราอยู่เราเอาเอาสมองส่วนไหนคิดนะนะ
โอ้
บ่ไกลกับคนบ่อยากอันนี้แน่บ่อยากเข้าไปยุ่งในเรื่องอันนี้แน่นะ
แล้วบ่ไกลเว้าไปหลายก็สิแบบว่ารบกวนเวลาของทางผู้ชมเนาะ
อะ แม่นแม่น
ก็ถือว่าโอกาสหน้าฟ้าใหม่
จังสิมาพบพ้อกันใหม่เนาะ
ก็สิมาพบพ้อกับท่านผู้ชมอีกเทื่อนึงพี่น้อง
แม่นแม่น
มื้อนี้ก็มาระบายความในใจเนาะ
แม่นมันสบายความอึดอัดในใจอ่ะสำนี้เด้อบัดนี้บ่ไกลกะ
สู้ต่อไปบ่ไกล สิไปแล้วพี่น้อง
สิขอ อวยขอลาไปเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะจะได้ก็อย่าลืมขอฝากคลิปนี้เด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe บ่าวไก่เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้บ่าวไก่เฮ็ด คลิปต่อๆไปอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะสนับสนุนบ่าวไก่กับบ่าวโบโดยประการ
โดยการบ่กดข้ามโฆษณาก็แล้วกันพี่น้อง
เนี่ยนะบ่าวไก่
สำหรับคลิปนี้ไปแล้วพี่น้องสำบายดี
ไปแล้วเด้อสบายดีสวัสดีคร
สวัสดีครับบ๊ายบัาย
บ บ๊ายบายวู้